ไปสถานศึกษา ก็เป็นสถานศึกษาสำหรับเด็กและเยาวชน
ครับ
โรงเรียนหนองล่องลำพูน
ตังสังฆังอภิปูชยามะ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านธรรมยัง พุทธาได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หังเว โยโสตถาคโตพุทโธ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า
พอดีพี่ที่ สื่อมวลชนอยากได้
ให้ดูนะครับว่าเราเรียนกันอย่างเงี้ย ทุกวัน นั้นท่านว่าทำจังหวัดครับ
ประโยชน์สองอัตตาหิละมหานุโยคไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ภิกษุทั้งหลายตรัสรู้เป็นปฏิปทาก่อให้เกิดจากรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อพระนิพพาน
พระนิพพานเอาอ่านต่ออีกนิดนึงสักสองบรรทัดต่อไปครับ
ภิกษุทั้งหลาย
พวกเราจัดโครงการสะอาดกายสะอาดใจ ทางท่านวัฒน
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมา พุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะ
วันนี้ครับทำกิจกรรมมาอย่างห้องครับสำหรับเด็กๆ แล้วก็กิจกรรมที่ท่านทำ ทำเป็นประจำอย่างเล่าตัวเองเลยครับ
ครับครับก็โดยเฉพาะวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมสะอาดกายสะอาดใจนะครับซึ่งได้นำเยาวชนที่ปฏิบัติธรรม ทุกวันเสาร์นะครับซึ่งเป็นเยาวชนอำเภอเวียงหนองล่องแล้วก็ อำเภอดอยหล่อซึ่งเป็นเขตติดต่อ ระหว่างดอยหล่อกับเวียงหนองล่องนะครับ วันนี้ <coughs> ได้พาเยาวชนมาทำความสะอาดวัดกวาดวัดนะครับเพื่อทำความสะอาดเพื่อฝึกจิตให้เป็นผู้เสียสละ แก่ชุมชน อุทิศตนอุทิศตัวนะครับให้กับชุมชนเป็นนิสัย ขั้นต้นขั้นแรกนะครับอันนี้ก็ถือว่า จะพยายามใส่ความดีๆให้กับลูกหลานเราโดยเฉพาะการบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนต่อประเทศชาติในวันข้างหน้านะครับคือเยาวชนวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับในเมื่อเยาวชนเริ่มต้นด้วยต้นกล้าที่ ดี ที่บริสุทธิ์นะครับโอกาสตั้งหน้าก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคนดีบริสุทธิ์นะครับจะบ่คดโกงและก็จะห่างไกลยาเสพติดซึ่งตอนนี้ยาเสพติดกำลังลุกลามมากขึ้นนะครับโครงการนี้ป้องกันได้ทั้งยาเสพติด แล้ว เด็กที่ติดเกมนะครับ ตอนนี้เราทำได้หกได้หกปีแล้วนะครับเยาวชนที่ผ่านการอบรมผ่านการ สอนมาแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเยาวชนที่ รับประกันได้เลยว่าเป็นเด็กดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งรู้ได้ได้ว่าเป็นเด็กดีร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งสถานศึกษาพระไตรปิฎกเราถึงแม้เราจะไม่ได้ วัดผลด้วยตัวเองแต่เราคือ โรงเรียนเป็นผู้วัดผล โดยเฉพาะ เยาวชนเราเรียนโรงเรียนไหน เราก็จะให้คุณครูเป็นผู้ประเมินเป็นผู้ประเมินเยาวชนเราว่า คนนี้ เรียนเก่งขึ้นก่อนนะครับในช่วงระยะสองปีห้าปีขึ้นมาเนี่ยเป็นอย่างไรพ่อง ผลตอบรับก็คือ ดีมากครับเป็นนักเรียนที่เรียนเก่ง สี่เกือบเต็มหมดนะครับสี่เกือบเต็มหมดเลยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเยาวชนที่เข้ามาศึกษาในครั้งนี้ซึ่งบางครั้งเป็นเยาวชนที่แบบพร้อมนะครับเป็นเด็กกำพร้า ขาดพ่อขาดแม่นะครับขาดที่พึ่งหลายๆอย่าง ผมจึง
ได้มาอยู่สถานศึกษาเนี่ยเอ่อพระธรรมปิฎกเนี่ยได้กี่ปีแล้วแล้วก็มาเรียนแล้วได้อะไรกลับไปมั่งแล้วก็ไปใช้อะไรได้มั่งในปัจจุบัน
มาหกปีแล้วค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ที่เราไม่เคยรู้กลับไปในประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม ส่วนน้องล่ะคะ
เรียนห้าปีค่ะ แล้วก็ นำ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ค่ะมา
แล้ว